กีฬาเซปักตะกร้อเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมาช้านานแล้ว เป็นกีฬาที่สนุกสนาน ตื่นเต้น ท้าทาย เล่นได้ทุกเพศทุกวัย ในการเล่นเกมกีฬาชนิดนี้ต้องอาศัยทักษะความคล่องตัว ปฏิภาณไหวพริบ และการเป็นทีมเวิร์กที่ดี จึงจะสามารถเป็นฝ่ายมีชัยในการแข่งขัน ผู้ที่จะเล่นเซปักตะกร้อนั้น จะต้องเป็นผู้ที่มีร่างกายแข็งแรง เพราะเป็นเกมกีฬาที่ใช้พละกำลังสูง เนื่องจากกีฬาเซปักตะกร้อเป็นเกมกีฬาที่ต้องเคลื่อนที่ตลอดเวลา เซปักตะกร้อถือกำเนิดขึ้นจากการร่วมกันพิจารณาของไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ และลาว ในการแข่งขันกีฬาคาบสมุทรเอเชียอาคเนย์เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2508 โดยใช้คำว่าเซปักในภาษามาเล อินโด และสิงคโปร์ ซึ่งแปลว่าเตะ และคำว่าตะกร้อในภาษาไทย หรือกระต้อในภาษาลาว ซึ่งหมายถึงลูกบอลหวาย มารวมกันจนเป็นเซปักตะกร้อในที่สุด และสมาพันธ์ตะกร้ออาเซียนก็ถือกำเนิดขึ้นในปีเดียวกัน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2531 ได้ตั้งสมาพันธ์เซปักตะกร้อนานาชาติ เพื่อขยายตัวรองรับชาติสมาชิกนอกเหนืออาเซียน